ครับวันนี้มาดู BENZ GLE นะครับ BENZ GLE นะครับดีเซลนะครับ remap กล่องนะครับ ใช้งานนะครับ standard นะครับ ดูว่าจะวิ่งประมาณไหนนะฮะของเดิมผมไปขี่มาแล้ว แรงนะแรงแบบรถ แรงแบบ แรงเกียร์เดียวอะ ออกไปวูดแล้วก็ <laughs> คือเอาตรงคือ มันเหมือนจะแรงแต่มัน ไม่รู้ยังไงอะนะฮะมันแบบออกไปปุ๊บแรงแต่แล้วก็ แล้วเหมือนกับไป เปื่อยๆเลยนะฮะ เฮ้ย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  ขึ้นโคตรไว เหยียบขึ้นกันเลยเอง โอ้โหนี่ ไปปิวเลยนะ รู้เรื่อง ไหนลองโหมดสปอร์ตโหมด comfort ได้หมดนะฮะเดี๋ยวกันเล่นยังไงเนี่ย แป๊บหนึ่งนะฮะ ไม่เคยกดเดี๋ยวแป๊บหนึ่งM นี่ manual นะ auto มันน่าจะอันนี้แหละ อ๋อโอเค comfort ก่อน comfort ก็ไปแบบสบายๆนะครับ comfort ก็แรงนะฮะ comfort ก็แรงได้นะครับ comfort ก็แรงได้เดี๋ยวนะ เปิดกระจกก่อน อันนี้เราจะไม่เปิดแอร์นะเพราะว่า ผมกลัวเรื่องคอมเพรสเซอร์นะฮะ เพราะมันค่อนข้างรุนแรงกว่าเดิมเยอะนะครับแรงม้าที่ปรับจูนนะฮะ ให้ฟังเสียงนอก โอ้ เสียงแม่งอย่าง คือแบบ วาร์ปไปเลยอย่างเดียวเลย ใช้เวลาทำประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งนะครับ โอ้ไปปิวเลยเว้ย รู้เรื่องเลยนะครับ ขี่รู้เรื่องกันเลยนะฮะงานนี้ ไม่ต้องลองเยอะนะครับ ต่างอยู่แล้วเพราะว่าขับ feel แรกเนี่ย คือมันไปอย่างเงี้ยฟืดแล้วก็ หยุดเลยนะฮะแบบไป เหนื่อยๆเลย อันนี้เดินหนักทุกเกียร์นะฮะ คันเร่งแบบครึ่งเดียวมันเดินแบบ Mercedes-Benz GLE นะครับ โหมดไหนก็แรงนะฮะเพราะว่ากำลังในเกียร์มันเพิ่มอยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็น step 1นะครับผมว่าแค่นี้พอแล้วนะฮะแค่นี้พอแล้วนะฮะแค่นี้พอแล้วนะฮะ รถพวกนี้ผมไม่สนับสนุนให้ปรับแรงกว่านี้คือ ในระดับที่ทุกอย่างมันโอเคเนี่ยมัน power ประมาณนี้พอแล้วกับการใช้งานนะฮะ แค่นี้มันพอแล้วนะฮะคือไม่จำเป็นต้องไปปรับเยอะนะครับ คือเราต้องนึกถึงเรื่องเกียร์เรื่องอะไรด้วยนะครับ ปรับแค่นี้พอแล้วใช้งานยาวๆนะครับ แต่ถ้าเป็นรถที่ว่า รถซิ่งต้องการปรับหนักๆอันนั้นถ้า คือเหมือนว่า เรา เหมือน คือเราเข้าใจเกี่ยวกับ แรงดันพวกตรงนี้นะฮะความกดดันไปที่เกียร์อะไรประมาณนี้นะฮะโอเคได้อย่างนั้นได้นะครับ คือมันเกียร์มันจะช้ำไวนะครับแต่ถ้าประมาณนี้เกียร์แบบสบายๆนะครับ soft ๆสบายๆเลยนะครับ เพราะมันเป็นรถแบบรถบ้านใช้งานนะฮะมันก็ผมว่า character มันเขาควรจะอย่างนี้สัก 40-50 ม้าดึงแบบบืดบืดนะฮะประหยัดน้ำมันเหมือนเดิมนะฮะ โอเคนะครับ อันนี้จบเท่านี้นะฮะลองไปถ่ายนอกรถหน่อย